สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวหนัง Aquaman นะครับ จะบอกว่าต้องไปดูเองนะครับ อย่าเชื่อรีวิว อย่าเชื่อ spoil นะครับ เรื่องของเรื่องก็คือผมเนี่ยไปดูหนัง Aquaman เพราะว่า 1โรงหนังอยู่ใกล้บ้านผมนะครับ แค่ 10 นาที แล้วก็ผมเปิดดูพอดีนะครับ ราคามันไม่แพง คนดูไม่เยอะนะครับ ตั๋วน่าจะแค่ 150 หรือ 180 บาทได้แหละ ผมจำราคาไม่ได้นะครับ น่าจะประมาณ 130 บาทด้วยซ้ำไปนะครับ เป็นที่นั่งดีหน่อยนะฮะ ผมก็จะบอกตามตรงนะครับว่านักแสดงหลักๆยังอยู่ครบนะครับแอมเบอร์เฮิร์ดถ้าหลายคนเนี่ยไม่ชอบแอมเบอร์เฮิร์ดที่เป็นเมราเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าในภาค 2 เนี่ยแอมเบอร์เฮิร์ดถูกลดบทบาทลงเป็นนักแสดงตัวประกอบนะครับ คือมีแต่ไม่ได้มีเยอะนะครับ ส่วนตัวเอกอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวร้ายเนี่ยแบล็กแมนต้านะครับราชินีแอตแลนนาที่เล่นโดยนิโคลคิดแมนนะครับหรือเจสันโมโมอาที่เป็นพระเอกเนี่ยก็ยังอยู่ครบนะครับเรียกได้ว่าอยู่ครบเหมือนเดิมสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับ Aquaman 2 เนี่ยก็คือบอกตรงว่าถ้าคุณดู Aquaman 2 เนี่ยคุณจะได้เห็นฉากทะเลแบบเต็มๆอ่ะ คือต้องบอกก่อนนะครับว่า Aquaman 2 เนี่ย The Lost Kingdom เนี่ยมันมีฉากทะเล เยอะกว่านะครับ เยอะกว่าภาคแรกด้วยซ้ำไป ภาคแรกเนี่ยเราจะได้เห็นแอตแลนติสก็คือตอนที่พระเอกเนี่ยเริ่มรู้ตัวตนของตัวเองนะครับ แต่Aquaman 2 เนี่ย The Lost Kingdom เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นการเปิดโลกมากสเกลหนังเนี่ยผมไม่แน่ใจในเรื่องงบประมาณนะครับ แต่ในเรื่องของการฉากถ่ายทำ CG เนี่ยผมบอกตรงว่าเทียบเท่าอวตารเลยนะครับ แต่งบประมาณเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ใครที่เป็นสายไซไฟสาย Star Wars สายแฟนตาซีนะครับ สาย DC อย่างเงี้ย รับรองว่าได้เห็นฉากเมืองทะเลแน่นอน ซึ่งต้องบอกนะครับว่าผมเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยก็ไม่ใช่สาย DC จ๋าๆนะครับ ผมดูได้หมดไม่ว่าจะเป็น Marvel หรือ DC เนี่ยดูได้หมด คือเน้นสนุกไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ได้ฝักใฝ่ฮีโร่ฝ่ายใดเป็นพิเศษนะครับได้บอกไปนะครับ Aquaman 2 เนี่ยมีฉากในทะเลเยอะกว่าภาคแรกให้เราดูนะครับเฉพาะฉากป่าดงดิบฉากอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะมากนะครับ จะเห็นได้เลยว่าเอฟเฟกต์เนี่ยพอๆอวตารเลยนะ แล้วก็แต่ผมชอบความหลากหลายของฉากนะครับจะเยอะกว่าฉากตัวร้ายนะครับแบล็กแมนต้าภาคนี้เนี่ยก็ทำมาได้ดูดีกว่าภาคที่แล้วนะครับหรือจะเป็นฉากที่คิงแอตแลนด์สู้กับตัวร้ายเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าภาคนี้เนี่ยจัดเต็มนะครับผมบอกตรงว่าใครไม่ดูเนี่ยพลาดมากๆนะฮะสนุก